การมาของอเล็กซานเดอร์อิซัคจะทำให้ลิเวอร์พูลมีแนวทางการเล่นเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนครับก็ผมเทพดนนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะ detail กันดีกว่า ว่าการมาของอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ การที่ทีมเรานะครับมีศูนย์หน้าตัวเป้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ การ เลือกเล่นของอาร์เน่ สล็อต อาจจะส่งผลต่อคนอื่นในทีมประมาณไหน แผนจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเจาะ 5 แผนเด็ดสำหรับสไตล์ของอิซัคครับ หนึ่งเลยครับ false nine แบบพัฒนา แต่คนจะงงใช่ไหมครับว่าไอ้ false nine แบบพัฒนามันคืออะไร ที่จริงมันก็คือ false nine เลยครับอาร์เน่ สล็อตครับ ตอนนี้ในทีมของเราเนี่ยมี ฮูโก อิติกิเต้ โคดี้ กักโป โมฮัมเหม็ด ซาร่า รวมไปถึงตัวใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัคครับ ซึ่งถ้ามองตามภาพที่ทุกคนนึกออกแบบไวๆนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะ ใช้เป็นอิซัคยืนหน้าเป้า ส่วน ฮูโก อิติกิเต้ขยับไปเล่นปีกทางซ้ายนะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ด ซาร่าก็รับหน้าที่ปีกขวาไป ถ้ามันออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ เราอาจจะใช้เป็นหน้าเป้าเป็นอิซัคโดยการที่ ขยับฮูโก อิติกิเต้ลงมาเป็นหน้าต่ำจะเป็นหน้าคู่ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นแบบกองหน้าตัวต่ำโดยที่มีอิซัคยืนค้ำเป็นหน้าเป้าอะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนซาร่าครับก็ยังใช้ความเด็ดขาดของตัวเองสร้างสรรค์เกมรุกต่อไป ข้อ 2 ครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นคู่กองหน้าเลย แน่นอนครับ การที่เรามีกองหน้า 2 ตัวที่ตอนนี้ฟอร์มแรงทั้งคู่นะ ผมขอยกเป็นแค่ 1 คนก่อน คือฮูโก อิติกิเต้ครับ จากผลงานลงสนามไป 3 นัดยิง 3 ประตูนะครับ ไอ้ 3 นัดที่พูดเนี่ยก็คือนัดชิงคอมมูนิตี้ชิลด์ฟอร์มตอนนี้กำลังแรงนะครับ ก็ ยิงมาตลอดตั้งแต่เปิดซีซั่นเลยนะครับ มีนัดที่แล้วไม่ได้ยิงเนาะเป็นโซโบยิงก็ เรียกได้ว่าพร้อมเพียงให้เลือกใช้สำหรับหน้าคู่นะโดยที่มี อิซัคยืนขนาบคู่กันทำครับ Target Man ใช่ครับ ตรงตัวไปเลยครับ Target Man เป็นสไตล์ที่ อิซัคชอบเลยครับ กองหน้าที่ยืนค้ำแดนบนรอบอลป้อนเข้ามาจากแดนหลัง เวลาที่ลิเวอร์พูลนะครับโดน press สูงแบ็กอย่างฟริมปงหรือแบดลี่หรือแม้กระทั่งเคอร์เคสนะครับก็จะดันขึ้นไปข้างหน้า โดยที่อิซัคครับพักบอลได้แล้วก็ด้วยความเร็วความสูงที่เขามีนะครับทักษะการเก็บบอลที่ดีเนี่ยจะทำให้ เขาสามารถเก็บบอลได้แดนหน้าได้ แล้วเราสามารถเจาะทะลวงเข้าไปทำประตูได้นั่นเองครับ ข้อ 4 ครับ เจาะบล็อกต่ำการที่มีอิซัควิ่งหลอกในระยะยาวเนี่ยนะครับการเล่นเกมรุกของลิเวอร์พูลอาจจะมีสไตล์ที่เด่นชัดมากขึ้น โดยการขยับ ปีกทั้งสองข้างขึ้นไปโดยมีอิซัคเป็นตัวหลอกคอยจ่ายบอลให้เพื่อน ซึ่ง การเล่นแบบนี้ครับเราเคยเห็นในโรเบโต เฟมิโนมาแล้วนะครับเป็นตัวกองหน้าตัวโหลดที่เคยดึงตัวประกบให้กับเพื่อน แจกจ่ายบอลออกซ้ายออกขวา ดาร์วิน นูนเยสครับเคยพยายามที่จะเล่นเป็นสไตล์นี้ช่วงท้ายฤดูกาลก่อนที่เขาจะย้ายจากเราไปนะครับผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าอิซัคมีความเป็น false nine อยู่ในตัวเองอยู่แล้วเนี่ยโซนเนี้ย ไปกับบอลได้ดีหนึ่งเลยครับอิซัคไปกับบอลได้ดีสองครับจังหวะเฉียบคมเนี่ยอิซัคเนี่ยมีให้เห็นอยู่แล้วตั้งแต่อยู่นิวคาสเซิลแล้วนะครับก็ ถือว่าน่าจะเข้ามาผสมผสานลงตัวกับแนวทางของอาร์เน่ สล็อตได้นะครับ ข้อ 5 ครับการหมุนเวียนตำแหน่งในแดนหน้าใช่ครับตอนนี้เรามีทั้งอิซัคมีทั้งอิติกิเต้มีทั้งกักโปที่สามารถเล่นเป็นยืนหน้าเป้าได้ในบางเวลานะครับในบางเวลา ปีกของเราตอนนี้มีเจ้าหนูริโอแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นออกมาประมาณนี้นะครับใครไม่เข้าฝักผมว่ามีสิทธิ์โดนเปลี่ยนตัวได้แน่นอนมันแล้วแต่โค้ชจะเลือกใช้เลยครับแต่ผมคิดเชื่อเลยนะครับว่า1เลยเนี่ย อิซัคต้องรอเรียกความฟิตก่อน2ครับการที่ ซาร่าเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าเขาต้องการรอความที่แบบจูนให้มันติดกับ อิติกิเต้นะ มันไม่เหมือนตอนที่เขาเล่นกับหลุยส์ ดิอาซแล้วก็นูนเยสนะครับ เตะมา3นัดนะครับก็ยังรู้สึกได้เลยว่ายังไม่มีการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับก็ยังตะกุกตะกักนิดนึงก็ต้องให้เวลากันไปครับฟุตบอลมันเพิ่งเริ่ม การเข้ามาของอิซัคตอนนี้ต้องไต่ระดับความฟิตก่อนล่าสุดมีเกมทีมชาติที่เพิ่งได้ลงไปนะครับก็ได้ลงไปประมาณนิดเดียวยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ มีจังหวะยิงอยู่บ้างแต่ ก็นั่นแหละครับต้องมารอเรียกความฟิตที่ลิเวอร์พูล ก็หวังว่าจะมีเกมให้ลงต้องลงอยู่แล้วนะครับในแดนหน้าก็ฮูโก้ อิติกิเต้ก็พูดมาแล้วนะครับว่าเขาไม่กลัวนะครับ ในการที่ มีสื่อหลายๆสื่อบอกว่าเอ๊ะมันจะตกเป็นการแข่งขันในทีมหรือเปล่าแต่อิติกิเต้ก็ออกมายอมรับอยู่แล้วครับว่าทีมใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาครับในการที่จะต้องมีการแข่งขันภายในทีมเนาะ ก็ไม่ใช่ปัญหาของเขานะครับก็สามารถทำงานของตัวเองไปได้แบบปกติเลยครับอยู่ที่โค้ชจะให้โอกาสใครซ้อมดีคนนั้นก็ได้ลงก็ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ต้องไปรอด้วยความฟิตสำหรับอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเป็นเพียงข่าวสั้นนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเป็น 5 ประเด็นหลังอิซัคย้ายมานะครับแท็กติกมันจะเปลี่ยนไปประมาณไหนก็ รอชมเต็มๆซีซั่นนี้เลยแล้วกันนะครับก็สำหรับกองหน้าคนใหม่ของเรานะครับอเล็กซานเดอร์ อิซัคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ เราจะทะยาน100 sub ภายในสิ้นเดือนนี้กันไปด้วยกันครับก็ ฝากด้วยนะกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ